ลูกพลับ คือ แม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วอะจ้ะ แม่ไปถามคนแถวนี้แล้วนะว่าเห็นคนที่เขาทำหรือเปล่าเขาก็ไม่รู้ มันถึงขนาดนี้แล้วอะลูกอย่าไปเลยนะ แม่เป็นห่วงกลัวว่าลูกจะมีอันตรายอะ
ไม่ค่ะแม่เลี้ยง หนูตั้งใจแล้ว ยังไงหนูก็จะไป
งานเรียบร้อยแล้ว โอนค่าจ้างที่เหลือมาด้วย
พี่ชาติจะไปไหนล่ะคะ
พี่จะไปงานศพสุบรรณ
จะไปทำไมอะคะไม่ได้สนิทสนมอะไรกันสักหน่อย
ถึงแม้ไม่สนิทก็ อย่างน้อยก็เป็นคนเคยเจอหน้ากันน่ะวันนี้มันวันเผาแล้ว
ไม่ใช่ว่าพี่ชาติหวังจะไปเจอใครในงานนั่นเหรอคะ
นี่พี่แค่จะไปงานศพนะโมนี่โมเป็นอะไรอ่ะ
จะเป็นอะไรได้อีกล่ะคะ ก็เป็นผู้หญิงที่งานแต่งต้องพังเพราะอีบ้านั่นน่ะ งานแต่งที่โมเนี่ยตั้งใจให้มันออกมาดีที่สุดแต่กลับพังไม่มีชิ้นดีเพราะมันน่ะ และมันอาจจะท้องกับสามีของโมอยู่ก็ได้ แล้วพี่ชาติจะให้โมทำยังไงคะจะให้โมมีความสุขได้ยังไงอะ
พี่เข้าใจนะว่าโมโกรธเพราะงานแต่งมันพัง แต่นี่เราก็ได้แต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้วแล้วโมจะเก็บเรื่องนั้นมาคิดมากไปทำไมล่ะ
และไอ้เด็กนั่นนะคะ พี่ชาติแน่ใจนะคะ ว่ามันไม่ใช่เป็นลูกของพี่อะ พี่ชาติสาบานกับโมได้ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับมันเพราะเรื่องนั้นอีก
นี่ไปกันใหญ่แล้วนะโม แล้วโมจะมาคาดคั้นพี่ไปทำไมอ่ะ
งั้นพี่ชาติรอโมแป๊บหนึ่งนะคะโมจะไปงานศพด้วย
โมจะไปทำไม
โมเป็นภรรยาของพี่ชาติ ทำไมล่ะคะ สามีไปงานศพแล้วภรรยาจะไปด้วยไม่ได้หรือไง
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป